สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศี คลิปนี้เป็นของภาพรวมประจำปี 2567 สำหรับชาวราศีตุล การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก ที่เราจะต้องนำมาประกอบกับดาวจร การเตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักที่8 4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราคิดว่าภาพรวม 2567 เนี่ยชาวราศีตุลเป็นไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ก่อน ดาวเสาร์เป็นดาวเจริญพันธุอยู่ในเรือนปุตตะ เหลืออีกเวลาอีกประมาณปีครึ่ง ในช่วงปีครึ่งเนี่ยนักก็มองว่า บางคนอาจจะมีญาติ พี่น้องคุณหรือคุณแม่คุณเนี่ยจะมาช่วยดูแลบุตรบริวารกับตัวคุณเอง บางคนน่ะอาจจะเป็นการซื้อขายบ้านรถที่ดินก็ได้ และบางคนน่ะ จะมีการที่จะไปรับ เด็กมาเลี้ยงก็ได้นะ หรือบางคนน่ะจะมีการทำธุรกิจในครอบครัวของตัวเอง บางคนก็ใช้บ้านมาทำค้าขายเล็กๆน้อยๆเช่นอย่างบนโลกออนไลน์เนี่ย ค้าขายโลกออนไลน์เนี่ย และทีนี้ให้ไปดูที่ดาวพระราหูกันบ้าง ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจริญปุตตะคุณใช่ไหมคะ อยู่ในเรือนอริ อยู่ตรงเนี้ยเป็นระยะเวลา1ปีครึ่ง ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ทำให้ตัวคุณน่ะ ถ้ามีเขาเรียกนะ มีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณน่ะต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะในการบุกเบิก ฝ่าฟันอุปสรรคนั้น ก็จะผ่านไปด้วยดี และอย่างหนึ่งบางทีอ่ะบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงคุณอาจจะมีปัญหาคุณก็มาแก้ไขก็ได้ อันนี้ต้องมาดูเนาะว่าแก้ไขในเรื่องอะไร เพราะว่าของแต่ละคนเนี่ย ก็ ไม่รู้เป็นเรื่องอะไร แต่ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นเช่น ถ้าคุณมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยปล่อยไปข้างนอกอาจจะไปกัดกับสัตว์เลี้ยงของบ้านอื่นเขาก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังนะ 1 ปีครึ่งอ่ะตั้งแต่ 17 ตุลาไปก็ให้ดูกันละกัน ทีนี้มาเอามาที่ดาวพฤหัสบดีบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ย จะอยู่ตำแหน่ง คู่ครองคุณเนี่ย เป็นระยะเวลา ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน ปี 67 เลยมองว่าช่วงนี้ ตัวคุณอะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับ หุ้นส่วนคุณเองหรือเพศตรงข้ามเองก็ได้ บางคนอาจจะพบรักจากการเดินทาง หรือเพื่อนแนะนำให้ หรือบางคนน่ะอาจจะได้เพื่อนมาเป็นแฟนก็ได้ช่วงนี้ และทีเนี้ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวของอริอีกอันหนึ่ง ก็ได้มองว่าตอนนี้ บางทีคู่ครองหุ้นส่วนคุณอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น เกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากคนอื่นนะมากระทบตัวคู่ครองหุ้นส่วนคุณน่ะ แต่อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรของแต่ละคนนะ ก็ต้องไปดูกัน และดาวดวงหนึ่งก็คือดาวมฤตยูเนี่ย จะอยู่ตำแหน่งมรณะคุณเนี่ยเป็นระยะเวลา 7 ปี ตอนนี้ ดาวมฤตยูได้โคจรไปแล้วประมาณสักเกือบปีแล้วเหลือ6ปีกว่า 6 ปีกว่าเนี่ยก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลกับมัน ให้มองกันเป็นปีๆไปว่าแต่ละปีเป็นเรื่องอะไร เพราะตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ย เขาจะมีคำพูดว่า มฤตยูเนี่ยให้ทาย เรื่องของโรคภัยอาเพศให้ทายมฤตยู ก็เลยมองว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ 8 มีนาปี 66 เนี่ย มีใครบ้างที่ไม่สบาย ก็จะเป็นเรื่องของการมึนหัว เวียนหัว บ้านหมุน ช่วงคอ หลอดลม โรคภายในที่เรามองไม่เห็นนะริดสีดวง โรคแปลกๆบ้าง หรืออาจจะมีอุปสรรค ปัญหาเกิดขึ้นในการเดินทาง อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ เดี๋ยวพอวันที่ 30 เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีจะย้ายมาอยู่ที่เรือนมรณะคุณ ตรงเนี้ยก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีเกณฑ์เดินทางติดต่อสื่อสาร ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือกับชาวต่างชาติก็ได้ บางคนน่ะอาจจะได้พบกับมิตรชาวต่างชาติ อันเนี้ย เตือนไว้นิดนึง เดี๋ยวเนี้ย มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ก็มีนะ แม้กระทั่งคุณอาจจะมีการอบรม เดินทาง เกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน บางคนน่ะช่วงนี้อาจจะห่างจากเพื่อนฝูงตัวเอง หรือเพื่อนฝูงตัวเองไม่สบายก็ได้ และดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริเหมือนกัน อริมาอยู่มรณะก็เลยมองว่าไอ้ก่อนหน้านี้ มันคิดว่าปัญหาอะไรที่มีมา ก็จะหมดไป สิ่งไม่ดีจะหมดไป รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บ ก็ถ้าเป็นเองก็จะหายเอง แต่ทีนี้ พอดาวพฤหัสบดีเนี่ยมา อยู่ในเรือนมรณะร่วมกับดาวมฤตยูปุ๊บ จะทำให้ ตำแหน่งเนี้ย มีเรื่องที่ มีเรื่องในด้านดีก็ได้ ด้านไม่ดีก็ได้ ขึ้นอยู่กับ การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำบุญกุศลมากน้อยเพียงใด เพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา ความดี ความงาม การบุญ การกุศลต่างๆ รวมถึง กฎหมายคดีความ อันนี้ต้องไปดูของแต่ละคนนะ ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะ ก็พูดได้ภาพรวมใหญ่ๆ เอาไว้ก่อน เพราะอย่าลืมนะ วิถีชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนน่ะอยู่สังคมก็คนละแบบกันอยู่แล้ว อันนี้ให้ดูปรับเปลี่ยนตามหน้างานของแต่ละคนนะ แต่มองแล้วว่าปัญหาตรงนี้ถ้ามันมีเกิดขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้ ทีนี้เราก็สรุปในเรื่องของหัวข้อต่างๆที่อยากจะเตือนนะ ก็มีเรื่องของการเงินเองเนี่ย การเงินเนี่ยนักก็มองเป็น2กรณีคือ กรณีที่1 ราศีตุลที่ปัจจุบันนี้มีเงินเก็บ แสดงว่าคุณมาถูกทาง คุณบริหารเงินเป็น กรณีที่2 ชาวราศีตุล ที่ปัจจุบันนี้ไม่มีเงินเก็บเนี่ย นะอยากให้มองย้อนกลับไปดูว่าการใช้เงินของแต่ละคนน่ะเป็นยังไงกันบ้าง หาสาเหตุที่เจอ ตั้งเป้าหมายไว้ ต่อไปเนี้ยเราจะมีเงินเก็บทุกเดือน จะเก็บมากเก็บน้อยก็เก็บเถอะค่ะ อีกหน่อยเงินเก็บเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้า โดยคุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยคุณก็จะเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของการทำงานการงานต่างๆเนี่ยน้ามองว่า ถ้าใครมีความคิดที่จะลาออกจากงานมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย อย่าเพิ่งออก ใจเย็นๆ ไปดูดวง ไปปรึกษาก่อนว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหม ถ้ามีจะทำธุรกิจอะไรบ้าง แล้วก็ดูในเรื่องของหุ้นส่วนบริวาร ส่วนคนที่ไปดูแล้วไม่สามารถทำธุรกิจเองอะไรเองได้เนี่ย ก็อยู่ที่เดิม นำเงินที่มีอยู่ไปซื้อเป็นพันธบัตร สลาก กองทุนรวม ออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุน คุณก็ต้องศึกษาละเอียดให้ดีว่ากำไรมากกำไรน้อย ไม่ให้เอาไปออกเงินกู้ อันนี้ไม่เห็นด้วย ห้ามไปออกเงินกู้เลย ส่วนคนที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจต่อยอดกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อันนี้นะเห็นด้วยนะ เพราะคนที่ทำธุรกิจต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่นะมองว่าธุรกิจนั้นนะมีความยั่งยืนนะคุณ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว ของน้า และส่วนใครที่ทำธุรกิจแล้วมีปัญหาเกิดขึ้น ขอให้กลับมามองที่ปัญหาของคุณว่าปัญหาคุณเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเองหรือเปล่า เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ ธุรกิจของคุณเนี่ยน้อยไปไหม โดยมองย้อนกลับไปตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองน่ะ วิถีชีวิตคุณตอนนั้นเป็นแบบไหน เอามาเปรียบเทียบดู แล้วไปดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวารคุณในแต่ละแผนกมีการยักยอกเกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวผลิตภัณฑ์คุณน่ะได้มาตรฐานเหมือนเดิมไหม ทีนี้ในเรื่องของความรักเองก็มองว่าถ้าเป็นภาพปีเนี่ย ในจังหวะที่มีดวงดาวจรมาที่ตำแหน่งเนี้ย คุณก็จะมีการเจอ คนเข้ามาคุยกันอะไรกัน แต่คุณก็ต้องดูกันให้ดีๆว่าแต่ละคนน่ะที่เข้ามามารูปแบบไหน ส่วนคนที่มีคู่ก็ดูว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ความรักก็ ยังดีกันอยู่ แต่ในกรณีที่ จังหวะดวงดาวจรไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ย มันอาจจะมีความที่ว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็ได้ อันนี้ถ้ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก็อย่าเพิ่ง อารมณ์ร้อนใจเย็นปัญหาทุกอย่างมีทางออกอยู่แล้ว ส่วนคนที่ หาคู่ผ่านแอปเองก็ต้องระวังเหมือนกัน ให้ดูให้ดีๆ แล้วกรณีที่ คนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ย อันเนี้ย ที่น้าอยากแนะนำให้ไปดูดวงก็เพราะว่าคุณจะเห็นว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย เรื่องความรักดีหรือเปล่า ถ้าดีก็มีไปเถอะสนับสนุน แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยไป โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินกลับมารักตัวเองเยอะๆ ไปพัฒนาหน้าที่การงานคุณให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะ ไปเลี้ยงดูพ่อแม่ ไม่ต้องไป เป็นสายเปย์เลย เพราะส่วนใหญ่สายเปย์เนี่ย จะผิดหวังมากกว่าสมหวัง ส่วนถ้าวันหนึ่งเราตัดสินใจได้ใช้ชีวิตคู่จริงๆเนี่ยนะอยากให้เอาหลายๆอย่างไปประกอบนะ ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาเปล่า เพราะว่าศาสนาเขามีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ของแต่ละคนนะต้องไปดูกันตามหน้างาน ในเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยทุกคนจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ใช่ไหม ลองสังเกตเรื่องไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายแล้ว แต่จะออกแบบไหนล่ะ ก็ เราชอบแบบไหนก็ออกแบบนั้นไปออกแบบนั้นแหละ แต่น้าเนี่ยแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ5กิโลสัก6เดือน ต้องไปทดลองดูนะคะ ถ้าทดลองทำแล้วผลปรากฏว่า น้ำตาลไขมันลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ จะต้องให้ร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนคล่องตัว ส่วนคนที่ปกติ น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน ร่างกายจะได้แข็งแรงเหมือนกัน แล้วก็เตือนการไปดูหมอ การไปดูหมออะไรพวกเนี้ย คือต้องมีสติ เวลาคนถูกทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์อย่างงู้นอย่างนี้แล้วเสียเงินเสียทองเยอะนะ น้าแนะนำว่า ไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ขอพรท่าน ล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้ามาอาบ หรือผ้าถุงแม่คุณอะมาครอบตั้งแต่หัวจนไปเท้าก็ได้ ชายผ้าถุงอะก็ยังพกติดกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธินะ การนั่งสมาธิที่ของนักศึกษามาคือมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ การบริกรรมคำว่าพุทโธ จะเอาไว้ที่ อวัยวะมี3ส่วนให้เลือกคือ 1 หน้าผาก 2 หัวใจ 3 ท้อง สมมุติเราชอบที่หัวใจ แล้วก็พุทโธ พุทโธ พุทโธไว้ที่หัวใจเรานี่แหละ จะนั่ง จะเดิน จะยืน จะนอนได้ทุกอิริยาบถ ทำไว้วันละนิดวันละหน่อยเหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็มเนี่ยจะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ ช่วยเหลือคุณในยามที่คุณเกิดปัญหา แต่จะช่วยเหลือได้อย่างไรน่ะ คนปฏิบัติอาจจะรู้ สุดท้ายนักมองว่าชีวิตก็คือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหนทุกคนรอด ปัญหาต่างๆที่คุณเจอกันเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีนะ ถ้าทุกคนผ่านกันไปได้เนี่ยเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนนะจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ยังไงมีเสียงของน้องหมา แล้วก็มีเสียงก่อสร้างที่เขาตัดเหล็กอะไรเงี้ย ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ